ยาวไป
ทุกคนครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกินนมนะครับ นี่วันนี้ผมจะมารีวิวกินนมนี่ครับ <laughs> รสชาติก็หวานหวานเฉยๆครับ มีหวานหวานนิดๆอย่างเดียวครับ อร่อยดีนะครับ นี่นะครับ ชิ้นต่อไปที่เราจะมารีวิวคืนนี้ครับ ขอไปเอาไก่ก่อน <laughs> นี่ครับ เราจะลองแกะดู
พูดดังๆสิลูก
นี่ครับเราจะลองแกะกันดูนะครับ
คืออะไรครับ
มันคือเยลลี่ครับ
เยลลี่รสชาติอะไรเป็นไงครับ
รสชาติ
เป็นไงครับ
ความเปรี้ยว นิดๆแล้วก็หวานหวาน
เปรี้ยวๆหวานหวาน
นี่ครับ
มันคือเยลลี่อะไรอ่ะ
มันคือเยลลี่รสองุ่นครับ นี่ครับ
อร่อยไหมครับ
นี่ครับ อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยครับ อันละกี่บาทครับ อันละกี่บาท
นี่ท่านผู้ชมนะครับ นี่คือน้ำเป๊ปซี่นะครับ
ว่า เยลลี่กับเยลลี่ครับ เยลลี่กับเยลลี่ครับ
รสชาติก็จะซ่าๆแล้วก็หวานๆครับ ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดกันนะครับ
การอะไรมั่ง
การ์ดตัวแรกก็เป็นแบบนี้ครับ
การอะไรครับ
มันคือการ์ดมังกรครับ
อ๋อดราก้อน
นี่คือตัวแรกครับ แล้วก็ตัวที่สองครับ นี่เขายังเป็นเด็กอยู่ครับ แล้วนี่ก็คือคน แล้วนี่ก็
การอะไร
คือเขากับพระเอก
<laughs> เขากับพระเอก
แล้วนี่ก็คือมังกรครับ
อยู่กับมังกรเหมือนกัน
นี่ครับ
ดราก้อน
ต่อไปตัวที่สี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่
คือตัวอะไรครับ
มันก็คือมังกรสายฟ้าครับ ตัวที่ห้าก็จะเป็นเด็กเล็กๆอยู่ครับ
ตัวอะไรครับ
นี่ ก็คือไอตัวนี้นั่นแหละครับ แต่แค่มันยังตัวเล็กอยู่
อ๋อมันมีตัวใหญ่ตัวเล็กดูตรงไหนอะพลังเยอะดูตรงไหนพลังเยอะ
พลังเยอะเหรอ พลังเยอะดูต้อง
มีไหมมีบอกไหมมีบอกไหมพลัง
เรื่องพลังก็ไม่แน่ใจครับ แล้วนี่ก็คือตัวที่สามที่นี่ครับ <laughs> นี่ครับตัวที่สาม
อันนี้เป็นดราก้อน
เป็นอัศวินมังกรครับ แล้วก็ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่จะเป็นอัศวินมังกรเหมือนกันครับ และตัวที่ห้าก็จะเป็นมังกรแบบนี้ครับ ตัวที่หกก็จะเป็นแบบนี้
อืม
นี่ครับ ตัวที่อันที่เจ็ดก็จะเป็นเหมือนตัวที่เจ็ดก็จะเป็นเหมือนพลังครับนี่ และตัวที่แปดก็จะเป็นตัวเดิมครับ และตัวที่เก้าก็จะเป็นตัวเดิม นี่ครับตัวที่10 แล้วก็ตัวที่11ก็จะเป็นเหมือนเดิม
อ่า
แล้วตัวที่12ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็13 14ทุกอันที่เหมือนกันคือคู่แฝดกันนะครับ เขาเป็นคู่แฝดกันนะครับ ที่เหมือนกัน แล้วนี่ก็ ตัว นี้
อันนี้คือตัวอะไรครับ
อันนี้คือ มังกรเหมือนแบบนี้ครับ นี่มันก็จะเหมือนมังกรแบบนี้นะครับ นี่ แต่แค่มันมีพลัง ต่าง มีพลังไม่เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ตัวเดิมครับ แล้วนี่ครับนี่ก็คือมังกร และนี่ครับ นี่ครับ และนี่
มีกี่อันอะ เยอะไหมครับ
เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวพอผมรีวิวการ์ดมังกรเสร็จเดี๋ยวผมก็จะรีวิวการ์ดโดเรมอนต่อครับ นี่ครับ มังกร นี่ครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับ นี่ครับผมชอบมาก
ไหนตัวอะไรครับ
มันคือ
ทำไมถึงชอบครับ เป็นหัวหน้าเหรอ
มังกร มันคือมังกรตำรวจ มันคือมังกรตำรวจครับ แล้วนี่ก็คือมังกรดาบ แล้วนี่ก็คือมังกร นี่ครับ แล้วก็มี นี่คือพลังครับ แล้วนี่ก็คือ เป็นเหมือนตัว ไม่เห็น ผมต้องขอโทษกับท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งเลยว่า ผมพูดผิด อันต่อไปผมจะเล่นดินน้ำมันครับ นี่คือดินน้ำมัน นี่ครับ นี่ครับดินน้ำมัน นี่ครับ นี่ครับ คือดินน้ำมัน นี่ครับ ใส่เข้าไปจุกๆเลยครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าจุกเต็มจริง นี่ครับ ดินน้ำมันเวลาสัมผัสแล้วมันจะเหนียวๆนะ นี่ครับเหมือนของผม แต่ดินน้ำมันของผมมันจะแข็งไปหน่อย นี่ครับ นี่ครับ นี่ ของมันจะยืดได้ยาวมากเลยนะครับ นี่ครับ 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 ไปที่เราจะมารีวิวก็คือของเล่นนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เขาให้ไซส์แบบนี้มาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะสามารถทำอย่างนี้ได้อย่างเดียว แล้วมันก็จะสามารถหมุนไปด้านหลังได้นะครับ จริงๆแล้วอันนี้มันถอดได้นะครับ นี่ครับ แต่ถ้าถอดใส่ยากมากเลยนะครับท่านผู้ชม อันเนี้ย แต่มันสามารถหมุนแขนไปได้ นี่ครับ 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 ชิ้นต่อไปที่เราจะมารีวิวก็คือนี้ อันนี้มันจะนิ่มมากเลยนะครับ ดูครับ นี่ ดู นี่ครับ มันจะนิ่มมากเลยครับ นี่ครับ และชิ้นต่อไปที่เราจะมารีวิวก็คืออันนี้ครับ นี่คือสไปเดอร์แมน เดี๋ยวผมขอเอากล้องขึ้นก่อนนะ นี่ครับ สไปเดอร์แมน นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันสามารถนี่และมันสามารถยกได้ และมันก็สามารถทำได้แค่นี้ครับ แล้วขานี้ก็เหมือน ขาข้างนี้นั่นแหละครับ แล้ววันนี้มันสามารถทำแบบนี้ แล้วมันก็สามารถหมุนได้รอบครับ ก็เหมือนกัน อันนี้ข้างนี้ก็เหมือนกันกับข้างนี้แหละ อันนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับ จริงๆแล้วหัวมันถอดได้นะครับ แต่ถ้าถอดใส่ไม่ได้เลยนะครับ ต้องให้ผู้ใหญ่ใส่ด้วย ผู้ใหญ่ด้วยก็จะใส่ได้ โหยากจริงๆนะ เอาอันต่อไปกันนะครับ นี่ครับ จริงๆแล้วนี่มันคือลูกอม แต่ผมกินไปหมดแล้ว แล้วนี่ ก็คือปลาฉลามนี่ เราต้องกดปุ่มนี้ แล้วอันนี้ปลาฉลามนี่ นี่ครับ และชิ้นต่อไปก็จะเป็น เครื่องเกมแบบนี้นะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมเวลาเปิดก็เปิดตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันก็จะสตาร์ทติด แล้วเราก็ต้องกดปุ่มไหนสักปุ่มหนึ่ง นี่ แล้วเราก็ต้องกดตรงนี้ นี่ แล้วมันก็จะหยุด แล้ว ท่านผู้ชมครับนี่ มันก็จะมีเกมแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทำนี่เราต้องกดตรงนี้ แล้วนี้มันก็จะไหลลงมานะครับ แล้วพอไหลลงมาแล้วก็ กดให้มันลงมาเลย แล้วสามารถเปลี่ยน ได้ นี่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม แล้ว มันสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ นี่ กด แล้วอันนี้มันก็จะ ไอตรงนี้มันจะ มันก็จะมีเกมหลายเกมเลยนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้มันจะมีเกมหลายเกม มันจะไปถึง 23 ครับ ครับ มันจะมีเกมทั้งหมด 23 อันครับ ปิด เดี๋ยวผมขอปิดมันก่อน แล้วอันที่ใส่ แล้วผมก็ใส่ของเล่นในนี้ครับ นี่ครับ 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 นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ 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 จริงๆแล้วอันนี้มันจะมีน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ จริงๆแล้วอันนี้มันจะมีแก้วน้ำอยู่ด้านใน แต่มันสามารถใส่ของเล่นได้ และมันสามารถใส่อะไรก็ได้นะครับ นี่ คือ แม่ผมอะซื้อมาให้ผม นี่ครับ มันสามารถแบ่งออกได้ครับ แต่มันจะหลุดได้ง่ายมากเลยนะครับ มันสามารถแปะของเล่นหรืออะไรก็ได้นะครับ ผู้ชมต่อไปเราก็จะมารีวิวอันนี้ครับ อันนี้คือผมกินไปแล้วนะครับ นี่มันคือรสช็อกโกแลต เดี๋ยวผมจะลองกินรสช็อกโกแลตให้ดู นี่ครับ มันจะเป็นแป้ง มันก็จะมีช็อกโกแลตอยู่ด้านในครับ มันก็จะมีช็อกโกแลตอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชม ว่า ท่านผู้ชมขออนุญาตไปทิ้งถังขยะก่อนนะท่านผู้ชมครับ แล้วนี่ครับ ผมจะมารีวิวชิ้นต่อไปกันนะครับ คราวนี้ผมรีวิวชิ้นแรกครับ ต่อไปผมจะมารีวิวอันนี้กันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจริงๆแล้วมันจะมี จริงๆแล้วมันจะมีทั้งหมด5อันนะครับ 5 หรือ 6 1 2 3 4จริงๆแล้วมันจะมี5อันนะครับ 1 2 3 4 5นี่ครับผมจะมารีวิวแฮมเบอร์เกอร์อันนี้ครับ แกะยาก ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอไปให้แม่แกะก่อนนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นรู เราก็ดึงนี่ออกมาครับ วิธี โอ้ นี่ครับ แล้ว มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วมันก็จะแยกเป็น1 2 3นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทิ้งถังขยะก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะจบเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบาย